พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่ห้าคัมภีร์อังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่าด้วยเสียงแห่งสตรีครอบงำจิตบุรุษ ลำดับนี้ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องของพญานกยูงทอง ซึ่งมีปรากฏมาในโมรชาดกและก็มหาโมรชาดกโดยพิสดาร กล่าวคือในโมรชาดกว่าในอดีตกาลล่วงแล้วมาครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เจ้าได้ทรงถือปฏิสนธิกำเนิดเป็นนกยูง พอถึงเวลาเป็นฟองไข่ก็ได้เป็นฟองไข่มีสีดังดอกมะลิตูม เวลาทำลายเปลือกไข่ออกมาแล้วได้มีสีดังทองคำเป็นที่น่าพอใจยิ่งนัก มีรอยแสกแดงอยู่ในระหว่างปีกทั้งสองนกยูงนั้นจึงได้ชื่อว่านกยูงทอง ต่อมาก็ได้เป็นพญานกจึงได้ชื่อว่าพญานกยูงทอง เมื่อพญานกยูงทองนั้นจะรักษาชีวิตของตนไว้จึงได้บินหนีจากที่นั้นข้ามภูเขาไปถึงสามชั้น ได้ไปอาศัยอยู่ที่เงื้อมเขาชั้นที่สี่พอถึงเวลาราตรีสว่าง ก็ขึ้นไปจับอยู่บนยอดภูเขาและดูดวงอาทิตย์ที่กำลังตั้งขึ้นแล้วก็ผูกมนต์ขึ้น เพื่อจะรักษาตนในเวลาไปเที่ยวแสวงหาอาหารแล้วก็สาธยายมนต์นั้นว่า อุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปภาสังตะยัชชะ คุตตาวิหเรมุทิวสัง ซึ่งแปลว่าพระราชาเอกผู้มีจักขุ ผู้มีสีดังทองคำผู้ส่องสว่างไสวทั่วปฐพีกำลังขึ้นมา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระราชาเอกซึ่งมีรัศมีดังทองคำทำให้แผ่นดินส่องสว่างนั้นวันนี้ ขอพระองค์ท่านจงคุ้มครองข้าพเจ้าตลอดวันเถิดดังนี้ คาถานี้ก็มีคำอธิบายว่าพระราชาเอกนั้นได้แก่ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์กำจัดเสียซึ่งความมืดแห่งผู้อยู่ในจักรวาลทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น จึงชื่อว่าผู้มีจักษุ พญานกยูงทองได้ตั้งใจนอบน้อมดวงอาทิตย์ด้วยคาถาดังที่แปลและอธิบายมาแล้วนี้ แล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าและคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วทั้งสิ้น แล้วก็ตั้งใจนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยคำซึ่งเป็นคาถาว่าเยพรัมมนาเวทคูสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาละยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาซึ่งมีคำแปลว่าพราหมณ์เหล่าใด ถึงซึ่งความรู้ในธรรมทั้งปวงแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพราหมณ์เหล่านั้นขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งหลายกับทั้งความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงพร้อมทั้งธรรมเป็นเหตุให้พ้นดังนี้ ครั้นพญานกยูงทองว่าคาถานี้จบแล้วก็บินไปเที่ยวแสวงหาอาหาร ในคาถานี้มีอธิบายว่าผู้ชื่อว่าพราหมณ์นั้นได้แก่ผู้ที่ละบาปทั้งปวงเสีย คือสมณพราหมณ์ในพระพุทธศาสนาคำว่าผู้ถึงความรู้นั้นคือผู้สำเร็จความรู้ อีกอย่างหนึ่งว่าผู้ไปถึงฝั่งด้วยความรู้คาถานี้มีคำอธิบายว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้ทรงกระทำธรรมทั้งปวงทั้งที่มีเหตุปัจจัยตกแต่งและไม่มีเหตุปัจจัยตกแต่ง ให้แจ่มแจ้งปรากฏแล้วก็ทำลายกระหม่อมแห่งมารทั้งสามจำพวก แล้วทำให้หมื่นโลกธาตุสะเทือนสะท้านหวั่นไหว แล้วถึงซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณข้ามล่วงเสียซึ่งฝั่งแห่งสงสาร คำว่าเตเมนะโมนั้นแปลตามอรรถกถาว่าขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรับการนอบน้อมของข้าพเจ้า คำว่าเตจะมังปาลยันตุนั้นแปลว่าขอพระพุทธเจ้า ที่ข้าพเจ้านอบน้อมแล้วอย่างนี้จงคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า คำว่านมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานั้น หมายถึงการนอบน้อมพระพุทธเจ้ากับ ปัญญาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายคำว่าหลุดพ้นแล้วนั้นหมายถึงผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงได้โดยเด็ดขาด มีเนื้อความต่อไปว่าครั้นพญานกยูงทองเที่ยวแสวงหาอาหารไปตลอดวันแล้ว พอถึงเวลาเย็นก็บินไปจับที่ยอดภูเขาและดูดวงอาทิตย์ที่ตกไปแล้วก็นึกถึงพระพุทธคุณ ได้กล่าวเป็นคำนอบน้อมซึ่งดวงอาทิตย์และก็พระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยคาถาว่าอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปภาสังตยัชฉะคุตตาวิหเรมุรัตติง เยพรัมมนาเวทคูสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ซึ่งก็มีคำแปลว่าพระราชาเอกผู้มีจักษุผู้มีสีดังทองคำ ผู้ทำให้ส่องสว่างทั่วแผ่นดินข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระราชาเอกผู้มีสีดังทองคำ ผู้ทำให้แผ่นดินส่องสว่างนั้นขอพระองค์ท่านจงคุ้มครองข้าพเจ้าให้ตลอดราตรีนี้เถิด พราหมณ์เหล่าใดรอบรู้ธรรมทั้งปวงขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรับการนอบน้อมของข้าพเจ้า จงรักษาข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งพระปรีชาญาณ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายพร้อมทั้งข้อปฏิบัติอันทำให้หลุดพ้นกิเลสดังนี้ พญานกยูงทองว่าดังนี้แล้วก็ พักแล้วก็หลับนอนจนตลอดราตรีด้วยอานุภาพแห่งคาถาดังที่ว่ามานี้ความสะดุ้งกลัวหรือ ขนลุกขนพองภัยอันตรายอย่างใดจึงไม่มีแก่พญานกยูงทองนั้น ต่อมาภายหลังนายพรานป่าคนหนึ่งไปเห็นพญานกยูงทองจับอยู่บนยอดภูเขาเงินในป่าหิมพานต์ จึงได้มาเล่าให้บุตรฟังครั้น นานมาพระราชเทวีของพระเจ้าพาราณสีผู้มีพระนามว่าพระนางเขมา ได้ทรงฝันเห็นพญานกยูงทองแสดงธรรมถวาย เมื่อตื่นบรรทมก็ได้เล่าถวายพระราชาแล้วกราบทูลว่าหม่อมฉันอยากฟังธรรมของพญานกยูงทอง พระราชาจึงตรัสถามพวกอำมาตย์พวกอำมาตย์ได้กราบทูลว่าพวกพราหมณ์จึงรู้จักว่ามีนกยูงทองอยู่ที่ไหนหรือไม่ พวกพราหมณ์ได้กราบทูลว่านกยูงทองที่มีสีดังทองคำนั้นตำรากล่าวไว้ว่ามีอยู่เมื่อพระราชาตรัสถามว่ามีอยู่ที่ไหน ก็กราบทูลว่าพวกพรานป่าเห็นจักรู้จึงได้โปรดให้ประชุมพวกพรานป่าแล้วก็ตรัสถามในคราวนั้น บุตรแห่งนายพรานผู้นั้นได้กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้ามีภูเขาอยู่ภูเขาหนึ่งชื่อว่าภูเขาเงินในป่าหิมพานต์ พญานกยูงทองได้อยู่ที่เขานั้นพระราชาจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงไปจับพญานกยูงทองนั้นมาให้แก่เรา บุตรแห่งนายพรานนั้นก็ทูลรับอาสาแล้วก็ไปพยายามดัก บ่วงแล้วก็ดักแร้วไว้ในที่พญานกยูงทองไปเที่ยวแสวงหาอาหาร คือคำว่าดักแร้วนี่ก็เป็น บ่วง ชนิดหนึ่งที่จะมีการดัก จับพญานกยูงทอง พญานกยูงทองนะก็เหยียบลงไปในที่ใดบ่วงหรือว่าแร้วในที่นั้นก็ไม่ลั่นไม่รูด เมื่อนายพรานไม่อาจจับพญานกยูงทองได้ก็พยายามด้วยอุบายต่างๆอยู่ตลอดเจ็ดปีแล้วก็ถึงซึ่งความตายอยู่ในป่านั้น ฝ่ายพระนางเขมาราชเทวีเมื่อไม่ได้สมประสงค์ก็ได้ทิวงคตไป พระราชาก็ทรงกริ้วพญานกยูงทองว่ามเหสีของเราได้สิ้นพระชนไปเพราะพญานกยูงทอง จึงได้จารึกเป็นอักษรไว้ในแผ่นทองคำว่า มีภูเขาหนึ่งชื่อว่าภูเขาเงินในป่าหิมพานต์ ที่ภูเขานั้นมีนกยูงทองตัวหนึ่งมีสีดังทองอาศัยอยู่ในที่นั้น บุคคลเหล่าใดได้กินเนื้อนกยูงนั้นบุคคลเหล่านั้นจักไม่แก่ไม่ตายจักมีอายุยืนดังนี้แล้ว ก็ให้เก็บแผ่นทองคำนั้นไว้ในหีบทองคำ เมื่อพระราชานั้นสวรรคตไปก็มีพระราชาอื่นขึ้นครองราชย์ เมื่อพระราชานั้นได้ทรงอ่านอักษรในแผ่นทองคำนั้นแล้วก็ทรงเชื่อว่าเป็นจริง จึงทรงดำริว่าเราจักไม่แก่ไม่ตายละคราวนี้แล้วก็ได้จัดส่งนายพรานคนอื่นไป เมื่อนายพรานนั้นไปก็พยายามจับพญานกยูงทองนั้นจับเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จดังประสงค์ ก็จึงได้ ถึงซึ่งความตายนะตามในนี้ได้มีพระราชาล่วงไปถึงหกพระองค์ มาถึงองค์ที่เจ็ดได้มีนายพรานผู้ฉลาดทูลรับอาสานายพรานนั้นก็ได้พยายามดักบ่วงแล้วก็ดักแร้ว ไว้ในที่พญานกยูงทองไปเที่ยวแสวงหาอาหาร เมื่อเห็นว่าบ่วงหรือว่าแร้วนั้นไม่ลั่นไม่รูดก็พิจารณาดูว่าเหตุผลเป็นด้วยประการใด เมื่อพยายามติดตามดูก็ได้เห็นพญานกยูงทองกราบไหว้ไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเสมอทุกวันมา ก็เข้าใจว่าพญานกยูงทองนั้นต้องมีมนต์สำหรับรักษาตัว ถ้าเราไม่ทำให้พญานกยูงทองลืมสวดมนต์เสียแล้วเป็นอันว่าจับไม่ได้ เมื่อตกลงอย่างนี้แล้วจึงได้จับนกยูง ตัวหนึ่งซึ่งเป็นนกยูง ตัวเมีย จึงได้จับนางนกยูงตัวหนึ่งไปฝึกหัดไปฟ้อนรำขับร้องตามภาษานกยูง แล้วก็นำนกยูงตัวนั้นไปเป็นนกต่อนายพรานได้ก่อเป็นซุ้มขึ้นดักแร้วไว้ในข้างหน้าซุ้ม พอถึงเวลาเช้าตรู่ก็ให้นางนกยูง นาร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง พญานกยูงทองได้ยินเสียงนางนกยูงก็เร่าร้อนด้วยความรักลืมสวดมนต์เสียก็รีบที่จะโผผินบินลงมาจากยอดภูเขา จนมาติดบ่วงแล้วก็ติดแร้วของนายพราน นายพรานก็จับนำมาถวายพระเจ้าพาราณสีดังนี้ เป็นอันว่าเท่าที่เล่ามานี้ก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าเสียงแห่งสตรีย่อมครอบงำจิตใจแห่งบุรุษได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีเสียงอันใดที่จะครอบงำจิตใจแห่งบุรุษได้เหมือนกับเสียงสตรีตัวอย่างดังพญานกยูงทองซึ่งได้แสดงมา แต่ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงเข้าใจว่าเรื่องพญานกยูงทองก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกัน คือเรื่องหนึ่งเรียกว่ามรชาดกดังที่ยกขึ้นแสดงมาแล้วนี้ ในมรชาดกนี้ว่าพรานป่าได้จับพญานกยูงทองไปถวายพระเจ้าพาราณสี ส่วนในมหามรชาดกว่าพรานป่าได้ปล่อยพญานกยูงทองไปด้วยพรานป่าได้สำเร็จเป็นพระปัจเจกโพธิ ในเวลาได้ฟังธรรมของพญานกยูงทองดังนี้ก็เป็นอันว่า คงจะเป็นต่างชาติกันพระพุทธเจ้าคงจะเกิดเป็นนกยูงทองหลายชาติไม่ใช่ว่าคัมภีร์กล่าวผิดกันไปขอให้เข้าใจอย่างนี้ ทั้งเห็นว่าเท่าที่แสดงมาแล้วนี้ก็สมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้นจึงจะได้ของดพระธรรมเทศนากันนี้ไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเถิด